สวัสดีเจ้า สวัสดีนะเจ้า วันนี้ก็มาปะกับเฮาแหมต๋ามเคยนะเจ้า drgreen สำหรับวันนี้นะเจ้า เดียก็จะมาแนะนำเป๋นสินค้านะเจ้า ตี้ยอดนิยม แล้วก็เป๋นรุ่นมาใหม่นะเจ้า ในปี๋นี้ของ drgreen ตวยนะเจ้า ก็จะเป๋นรุ่นตี้ควบคุมเฉพาะจุดนะเจ้า หรือว่าจะเป๋นรุ่น MICROTEK PEARL นะเจ้า 5130 ตั๋วนี้เนี่ยก็จะควบคุมสำหรับแอร์นะเจ้า สำหรับใผตี้ปะปัญหาไฟตก ไฟเกิน ไฟกระชากนะเจ้า แรงดันไฟเนี่ยบ่ปกตินะเจ้า เยียะหื้ออุปกรณ์ไฟฟ้าภายตี้บ้านเนี่ยใจ๊งานบ่เสถียรนะเจ้า หรือว่าใจ๊งานบ่ได้ อย่างเช่นแอร์เนี่ย เปิดมามีแต่ลมฮ้อนนะเจ้า เยียะหื้อเฮาเนี่ยรำคาญใจ๋นะเจ้า ลมฮ้อนบ่ปอนะเจ้า ยังเยียะหื้อค่าไฟตี้บ้านเฮาเนี่ยขึ้นตวยนะเจ้า อันนี้เนี่ยบางคนก็บอกว่าส่งหื้อช่างซ่อมแล้ว ผ่อแล้วนะเจ้า แต่ว่าก็ยังแก้ปัญหาบ่ได้นะเจ้า ในส่วนนี้นะเจ้า เฮาก็อาจจะผ่อเป๋นระบบไฟบ้านเฮาเนาะ ว่าบ้านเฮาเนี่ยอยู่ปลายสายก่อ ไฟตกก่อนะเจ้า สามารถตี้จะเช็คได้นะเจ้า สำหรับใผตี้สนใจ๋นะเจ้า ก็สอบถามกั๋นเข้ามาได้นะเจ้า ซึ่งตั๋วนี้เนี่ยก็จะสามารถรองรับไฟตกต่ำสุดได้ถึง 130 โวลต์นะเจ้า แล้วก็ไฟเกินเนี่ยรองรับได้ถึง 300 โวลต์นะเจ้า แล้วก็รองรับกระแสได้ถึง 15 แอมป์นะเจ้า ตั๋วนี้เนาะ แล้วก็ก๋านทำงานเนี่ยก็จะทำงานด้วยระบบ Contact Relay นะเจ้า ทำงานเร็ว ปรับไฟไวนะเจ้า หม้อแปลงขดลวดเต็มนะเจ้า แล้วก็หม้อแปลงใหญ่แหมต่างหากนะเจ้า ซึ่งตั๋วนี้เนี่ยก็คือนำไปติดไว้ข้างๆ กับแอร์นะเจ้า ก็จะสามารถแบบติดข้างกับแอร์ได้เลย เพราะว่าบ่มีเสียงรบกวนใจ๋นะเจ้า แล้วก็ก๋านออกแบบดีไซน์เนี่ยก็ออกแบบมาได้อย่างสวยงามนะเจ้า ก็แนะนำเป๋นตั๋วนี้เนาะ พวกสถานะต่างๆ นะเจ้า ไฟเข้าไฟออกนะเจ้า สามารถตี้จะดูผ่านทางหน้าจอได้เลยนะเจ้า ว่าต๋อนนี้เนี่ย IP เต้าหื้อนะเจ้า OP เต้าหื้อนะเจ้า สามารถตี้จะดูสถานะทุกอย่างได้ผ่านทางหน้าจอ หน้าจอของเฮาเนี่ยก็จะมีเพียงหนึ่งหน้าจอต่ออันนะเจ้า แล้วก็แสดงสถานะได้ถึงสองสถานะด้วยกั๋นนะเจ้า นี่ก็ดีเนาะ เพราะว่ามันจะได้บ่เปลืองไฟเฮาตวยนะเจ้า เพราะว่ามีหน้าจอเดียวนะเจ้า นอกจากนี้เนี่ยเฮาก็มีเป๋นรีวิวนะเจ้า ตี้ส่งกั๋นมาตางบ้าน ส่งมาหื้อเฮาผ่อเรื่อยๆ นะเจ้า ว่าตั้งแต่ติดตั้งเป๋นตั๋วนี้ไป MICROTEK PEARL เนี่ยก็เยียะหื้อแอร์ตี้บ้าน หรือว่าตี้ทำงาน ตี้ธุรกิจพวกบ้านพักรีสอร์ทโฮมสเตย์นะเจ้า ก็เยียะหื้อแอร์เนี่ยใจ๊งานได้อย่างปกติแล้วก็เสถียร บ่มีปัญหาจากตี้เกยเปิดบ่ได้เลย หรือว่าเปิดมาเนี่ยมีแต่ลมฮ้อน แอร์บ่เย็นนะเจ้า ก็เมื่อติดตั้งเป๋นหม้อเพิ่มไฟของ drgreen นะเจ้า ก็สามารถตี้จะใจ๊งานได้อย่างปกติ แล้วก็เสถียรมากยิ่งขึ้นนะเจ้า สำหรับใผตี้สนใจ๋อยากจะสั่งอยากจะซื้อ สามารถตี้จะสั่งซื้อได้ผ่านทาง Shopee Lazada ต๋อนนี้เฮาก็มีโค้ดส่วนลดมากมายนะเจ้า เข้าไปผ่อกั๋นได้เนาะ หรือจะสอบถามผ่านทางไลน์ก็ได้ ID ไลน์ก็จะเป๋น @drgreen หรือจะโทรมาก็ได้ตี้เบอร์ 092 638 2366 หรือว่าเบอร์ 092 638 2229 ได้เลยเจ้า ขอบคุณเจ้า